ไหนเรามาซึมหากันสิ
นี่ก็ได้ชุดเรียนครบอีก
<laughs> ซึม เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืม
มาเลยดีกว่า เรามาเลยดีกว่า
มันมาว่ะ
มันมาว่ะ
มัน เสียใจ
อย่ากดผิด <laughs> อย่ากดผิดกล่อง
อย่างนี้ เลยนะ
เอ้ย
มันมาว่ะ
ขอได้ปะล่ะ
ขอหน่อยเถอะนะ
ขอ ขอ ขอได้ปะล่ะ ไป โอ้ย
มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า ทำไม ทำไมมันไม่มาเป็นของพี่